เคยไหมโดนคำพูดแย่ๆทิ่มแทงใจอยู่บ่อยครั้ง เจอหน้าเขาที่ไรก็มีแต่เรื่องลบๆมาเล่าให้ฟังทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้รับคำขอบคุณเลยค่ะถ้าคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะในชีวิตประจำวันหรือว่าในการทำงานนะคะบางทีหนังสือเล่มนี้อาจจะเหมาะกับคุณค่ะ นี่เป็นหนังสือสัญชาติญี่ปุ่นนะคะจัดอยู่ในหมวดจิตวิทยาเป็นเล่มล่าสุดที่ปาล์มได้ลองอ่านนะคะเนื้อหาข้างในเนี่ยรับรองได้ว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแน่ๆนะคะเล่มนี้จริงๆแล้วปาล์มซื้อมาให้เป็นของขวัญคนที่บ้านนะคะไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอามาอ่านจริงจังอะไรแต่ด้วยความที่ว่าเหมาะจะเป็นของขวัญน่ะมันค่อนข้างที่จะดูเป็นมิตรน่ารักแล้วก็มีภาพประกอบด้วยในทุกๆ chapter เลยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นหนอนหนังสือชอบอ่านไหมหรือว่าไม่ชอบอ่านอะมันอ่านง่ายมากๆนะคะตัวหนังสือเนี่ยไม่ได้มากเกินไปประกอบภาพที่ชวนอ่านมากๆเลยนะคะพอมันมาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยอดใจไม่ได้จริงๆหยิบมาอ่านเองนะคะจนจบเลยค่ะตอนนี้นักเขียนเนี่ยใช้นามปากกาว่า เจ เอ เอ็ม นะคะหรือขอเรียกว่าคุณแจมแล้วกันนะคะเล่มนี้แปลโดยคุณกัลประพฤกษ์นะคะของสำนักพิมพ์welearnค่ะหาซื้อได้ทั่วไปแล้วนะเดี๋ยวนี้ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆคุ้มค่ามากๆนะคะคุณแจมเนี่ยก่อนที่เขาจะมาทำงานเป็นนักเขียนหนังสือหมวดจิตวิทยานะคะก่อนหน้านี้เขาทำงานเกี่ยวกับออกแบบวาดภาพกราฟิกเกมเยอะอยู่เหมือนกันค่ะไปอ่านประวัติเขามานะคะเขาก็ได้มาวาดภาพประกอบให้หนังสือหลายๆเล่มนะคะ หลังจากเขาวาดภาพไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เลยเริ่มเขียนค่ะจนมาเป็นเล่มนี้นะคะก็ได้บรรณาธิการนะคะเป็นคุณหมอนะคะชาวญี่ปุ่นเดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะคะชื่อว่านายแพทย์นาโกชิยาสุฟุมินะคะเป็นจิตแพทย์ชื่อดังซึ่งมาเป็นบก.เป็นบรรณาธิการให้คุณแจมด้วยนะคะ เยี่ยมมากๆการ์ตูนพวกนี้เป็นการ์ตูนที่ชื่อว่า Perfect Cat นะคะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงใน Twitter นะเป็นผลงานของคุณแจมเองนั่นแหละออกมาเป็นป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้วอ่าชื่อน่ารักมากๆนะคะแล้วก็เนื้อหาก็ ปลอบประโลมใจมากเลยแน่นอนนะคะว่าเรื่องของจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนละเอียดอ่อนนะคะผู้เขียนเนี่ยเขาก็ได้ยกประเด็นเนี้ยประเด็นที่ทุกคนพบเจอในชีวิตประจำวันหยิบยกออกมาโดยแบ่งออกเป็นสี่ chapter ในสี่ chapter นี้ก็ยังแบ่งย่อยออกเป็นถึงหกสิบสี่หัวข้อเลยนะคะทุกคนแต่ละ chapter นั้นเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาพูดกันคร่าวๆนะคะ chapter ที่หนึ่งเนี่ยเขาจะพูดถึงความรู้สึกขุ่นมัวที่มีต่อโลกโซเชียลค่ะแน่นอนว่าในปัจจุบันนี้โลกโซเชียลของเราโอ้โหไปไกลมากแล้วก็มักจะเจอปัญหา อยู่บนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามอะเยอะมากๆเลยบางคนถึงขั้น เครียดแล้วก็ป่วยเลยมันเป็นปัญหาที่ สำคัญเหมือนกันนะคะตรงนี้เขาก็หยิบมานะคะโดย chapter เนี้ยจะเจาะพูดไปถึงประเด็นเกี่ยวกับปัญหาในโซเชียลมีเดียซะส่วนใหญ่อย่างเช่นนะคะ รู้สึกอิจฉาคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเวลาเห็นเขาโพสต์อะไรหรือว่า มีชีวิตที่ดีประมาณนี้นะคะจะทำยังไงดีกับความรู้สึกอิจฉาตรงนี้อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะคะ chapter ที่สองเนี่ยจะพูดถึงความขุ่นมัวที่มีต่อความสัมพันธ์ต่อผู้อื่นค่ะความสัมพันธ์ต่อผู้อื่นเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เพื่อนร่วมงานนะหมายถึงคนรอบข้างใครก็ได้ที่มีความสัมพันธ์กับเรานะคะก็จะแบ่งปัญหาออกเป็นย่อยๆๆๆอีกหลายอย่างยกตัวอย่างประเด็นหนึ่งค่ะที่อ่านมาแล้วสนใจมากๆก็คือ ความขุ่นมัวในใจของเรานะคะที่เรารู้สึกว่า ทำไมต้องนึกถึงเรื่องคนที่เราไม่ชอบหน้าขึ้นมาตลอดเวลาทำไมต้องรู้สึกขุ่นมัวขนาดนี้แล้วเราจะมีวิธีการคิดยังไงแง่บวกยังไงดีซึ่งทำให้อารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นนะหายไปได้อย่างน้อยไม่หายไปได้ก็ดีขึ้นนะคะอันเนี้ย เป็นประเด็นที่ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน chapter ที่สามจะเป็น chapter ที่เกี่ยวกับความขุ่นมัวในที่ทำงานค่ะเขาก็จะพูดถึงที่ทำงานโดยเฉพาะเลยมีปัญหา หลากหลายหัวข้อมากนะคะอย่างเช่นเลยทำงานได้ดีไม่เท่าคนอื่น ใครที่เคยรู้สึกแบบนี้นะคะอาจจะลองหามาอ่านดูนะเขาให้ข้อคิดที่ค่อนข้างจะ positive อะแต่เขาไม่ได้ชักนำเราให้แบบเธอต้องเชื่อฉันนะฉันแนะนำแบบนี้เป็นกูรูเป็น life coach อย่างนั้นไม่ใช่นะเป็นสไตล์เหมือนกับว่าเขาเป็นเพื่อนที่คุยกับเราแล้วอ่านแล้วเรารู้สึกค่อนข้างปลอบประโลมนะคะเทคนิคการวิธีการเขียนของเขาค่อนข้างที่จะดีนะคะรู้สึก work นะวันไหนที่ เราไม่เหนื่อยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอย่างปาล์มเนี่ยปาล์มอยากหยิบมาอ่านเฉยๆก็รู้สึกได้พลังบวกนะคะไม่มากก็น้อยก็ได้ข้อคิดอะว่าเอ้ยเราเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมหรือคนรอบข้างของเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าบางวันมีวันนึงเหนื่อยมากๆเลยทำงานลองหยิบมาแล้วเปิดเปิดดูสารบานค่ะดูหัวข้อที่รู้สึกว่าอุ๊ยตรงใจเราอะเราก็เลือกมาอ่านอ่านไปสักรอบสองรอบรู้สึกได้ reflection ตัวเองอะบอกไม่ถูกได้พลังบวกนะมันรู้สึกหายเหนื่อยขึ้นอีกหนึ่ง step อะ อืมนะคะต้องลองดูนะ chapter สุดท้ายเขาจะพูดถึงความขุ่นมัวของตัวเราเองค่ะความขุ่นมัวในใจของตัวเราเองนะคะอย่างเช่นรู้สึกว่า ไม่ดีหรือว่ารู้สึกว่าไม่มีใครรัก รู้สึกยังมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอะหรือว่า รู้สึกด้อยค่าอะไรทำนองนี้นะคะเพื่อนๆซึ่งในปัจจุบันเนี้ยปัญหาเนี้ยเราก็พบเจอกันอยู่บ่อยๆเนาะหลังจากที่ได้อ่านจบแล้ว chapter เนี้ยก็รู้สึกว่า ได้รับคำปลอบโยนจากหนังสือนะไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างนั้นหรือไม่แต่ว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ รู้สึกยิ้มอะค่ะอ่ะ สำหรับ chapter สุดท้ายเนาะก็ดีอยู่นะคะ เล่มนี้สั่งจากน่าจะ Shopee นะ ที่วันนี้มาพูดถึงเล่มนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ดีค่ะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะ คือยังไม่ดังอะแต่ว่าแนะนำอยากจะแนะนำมัน คุ้มค่านะ มันมีประโยชน์ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะ อยากจะแนะนำมากๆกับคนที่รู้สึกว่า เราไม่เป็นที่รัก หรือรู้สึกว่าเรายังดีไม่พอ มีปัญหาความสัมพันธ์กับคนอื่นบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ด้านไหนก็ตามนะ หรือบางคนอยากจะอ่านชอบอ่านหนังสือหมวดแนวจิตวิทยาเหมือนปาล์มแต่แต่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็มาอ่านได้นะ อ่านสนุกค่ะเพลิน นี่จะเปิดให้ดูบางส่วน เปิดมาเจอหน้านี้ chapter ข้อที่สามสิบ ก็จะมีเจ้า Perfect Cat แบบนี้อยู่ตลอดเลยอะเพื่อนๆ เห็นไหมหัวข้อ อ่า อันนี้เขาบอกว่าอะไร โดนคนอื่นตัดสินภาพลักษณ์ของตัวเองตามใจชอบอะฉันรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เลย เป็นคำปลอบประโลมใจนะ ไม่ใช่แค่ปลอบประโลมนะ คือเขาให้เราแบบได้ได้คิดตามอะแล้วก็ทบทวนกับตัวเองอะ ประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ คนที่ทำเรื่องแย่ๆเหล่านั้นใส่คุณ มักไม่เคยเก็บเอาไปใส่หัวเลยด้วยซ้ำนะคะ มีแต่คุณเท่านั้นที่คิดและวนเวียนปล่อยให้ตัวเองเนี่ยทุกข์ใจ ถ้าทำอย่างไรก็ปรับความรู้สึกนี้ให้ดีขึ้นไม่ได้สักที มีคำพูดประโยคนึงนะคะ ที่อาจจะช่วยให้คุณหายจากความรู้สึกนั้นได้เป็นปลิดทิ้งนะคะ ไม่มากก็น้อย ก็คือ ป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเราพบกันใหม่นะคะ กับหนังสือเล่มอื่นๆที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ เยอะมากๆเลย หรือใครอยากจะแนะนำให้ลองอ่านเล่มไหน หรือว่าแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับหนังสือเล่มไหน ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามนะ นิยายจิตวิทยา สืบสวนสอบสวนอ่านหมดเลยนะคะ ลองคอมเมนต์มาได้หรือว่าพูดคุยกันได้นะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ อย่าลืมว่าป่านนี้เขาอาจจะนั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน